เรื่องเขาเจ้าว่าข่อยอยากไปอยู่บ่อกุ้งคือเก่านะพี่น้อง มันคิดได้แนวใดเนาะคิดได้ต่ำๆกูออกมาขนาดนี้แล้วจะให้กูกลับไปอยู่ที่เดิมได้ยังไง ที่ก็บ่แม่นที่ของพ่อของแม่กู เอออย่าสุสันหาเอาคลิปไปหาเห็ดตัดต่อใส่ร้ายใส่ไฟคนอื่นเขาเนี่ยมันบ่แม่นบ่ดีหลายเด้อกูสิบอกไปให้เด้อเออ สุบ่ต้องย้านดอกว่ากูสิพาลูกพาผัวกูหอบเขาไปขนสังขารเขาไปอยู่ในบ่อกุ้งนะเออ กูบ่เฮ็ดขายหน้าขายตากูปานนั้นดอก อืม ปัญญากูยังมีเศร้าอยู่บ้านนั่นเออ อืม กูได้จากส่วนต่างมายังเหลือหลายอยู่เงินกูน่ะ อืม บอกว่าให้ซะยังเหลือหลาย อืม กินอีกเป็นปีก็ยังบ่เบิด เออสุบ่ต้องย้านดอก คิดซั่วๆคิดมาหมาๆเออ
อืม
คือคือพี่น้องเห็นนั่นแหละไม่ใช่เออเวลาไม่มี เวลาไม่มีที่ซุกหัวนอนวิ่งมาหา ปู่แหลมตั้งหน้าบ่อยากอาย ถ้าสิเว้าแบบนั้นกับพิษ ลูกเต้าถ้าบ่มีก็คือพ่อกับแม่ เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดของลูก
ใช่
ต้องเข้าใจ คือข่อยแหละ
ข้อยก็อยากพามาหน้ามาเล่นน้ำปู
คือข่อยแหละบางเทื่อเขาบ่มีที่พึ่งเขาเมื่อเล่าของหัวเขาสิพึ่งไผเขาก็ต้องพึ่งแม่หมอน แม่ข่อย ดีที่สุด
อืม ข้อยมีหมองพึ่งเขาก็มาหาพ่อข่อยนี่นะพี่น้อง
แม่กับพ่อเป็นสิ่งที่ดีที่สุดดีกว่ากลับมารังมาตายรังเดิม
อืม เอาให้เว้ากัน
รังใดก็ได้ได้เงินคือเก่าเลยครับ
เว้าทันเว้าสั้นๆได้ใจความว่าภายในคิดจังไดก็มาห้องจิตใจบริสุทธิ์เป็นพ่อ ต้องไม่สนใจเพิ่นดอกเขา
กลับมาตายรังเก่ารังเดิมอีซัวอีบ่มีปัญญาบักบ่มีปัญญา
เนี่ยแต่ที่เว้า
เรื่องเขาเจ้าว่าข่อยอยากไปอยู่บ่อกุ้งคือเก่านะพี่น้อง มันคิดได้แนวใดเนาะคิดได้ต่ำๆกูออกมาขนาดนี้แล้วจะให้กูกลับไปอยู่ที่เดิมได้ยังไง ที่ก็บ่แม่นที่ของพ่อของแม่กู เอออย่าสุสันหาเอาคลิปไปหาเห็ดตัดต่อใส่ร้ายใส่ไฟคนอื่นเขาเนี่ยมันบ่แม่นบ่ดีหลายเด้อกูสิบอกไปให้เด้อเออ